แล้วได้ยินมาว่าถ้าเกิดเราภาวนาอย่างสมมติภาวนาไตรสรณคมเนี่ยค่ะภาวนาไปภาวนามาทำให้เกิดฌานได้จริงไหมคะหลวงตา
เกิดได้ทุกคำภาวนา ถ้าจิตเบาจิตเป็นสมาธิก็เกิดได้หมดละไม่มีใครไม่เกิดหรอก
แล้วอย่างที่แบบสวดจนปิดอบายภูมิอะค่ะหลวงตาเขาสงสัยว่าการปิดอบายภูมิอะค่ะคล้ายกับการบรรลุโสดาบันไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อันเดียวกัน คือคนปิดอบายภูมิไม่ใช่จะเป็นโสดาบันนะฮะ บางคนก็ไม่ได้เป็นบางคนปิดเฉยๆ ปิดเพื่อสร้างบารมี คือจิตเข้าถึงไตรสรณคมอ่ะ คือจิตนึกถึงพระบ่อยๆอ่ะ เชื่อใน เชื่อในเรื่องที่ท่านสอนเรื่องนรกสวรรค์ เรื่องกายแล้วตายแล้วเกิดอะไรพวกนี้ มันมีความเชื่อนะฮะ
แล้วยังสงสัยว่าอย่างในสมัยพระพุทธเจ้าที่ท่านลงมาค่ะคนฟังธรรมแป๊บเดียวก็บรรลุแล้วอะค่ะแต่ทำไมสมัยนี้ฟังยังไงทั้งสวดทั้งฟังธรรมก็ยังไม่บรรลุอะคะ
จะไปบรรลุได้ไง <laughs> การสะสมกรรมยุคปัจจุบันเนี่ย ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยจนถึงทุกวันเนี่ย บางคน ไม่ได้สวดมนต์ภาวนาอะไรเลย กราบพระก็กราบไปอย่างนั้นน่ะทำบุญเขาก็พาไปก็ไป ใช่ไหม ไม่ได้มารักศีลเจริญภาวนาเจริญปัญญาเลย ตลอดชีวิตบางคนน่ะ ก็เนี้ยก็อยู่ ธรรมดานี่แหละ แต่ไม่ได้ไม่ได้ไปทำจริงๆจังๆใช่ไหมไม่ได้เป็นนักบวช ไม่เหมือนแม่ชีแม่ชีเป็นนักบวชใช่ไหมแม่ชีทำจริงๆจังๆหรือเปล่าล่ะ กับคนทั่วไปล่ะ ในอนาคตข้างหน้าไอ้คนทั่วไปกับแม่ชีต่างกันไหม ก็อย่างนั้นแหละ เหมือนกันนั่นแหละ จะให้เข้ามาทำแบบแม่ชีก็ไม่ได้อีกบางคนก็เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งใช่ไหม อืม แล้วไปเจอพระเจ้าอนาคตมันก็ไม่มีกำลังที่จะไปอีกแหละ ท่านสอนยังไงก็ไม่รู้อีกอ่ะ ก็ไม่ได้เรียนมา
หลวงตาแสดงว่าคนที่ฟังแล้วจะเข้าใจได้จริงๆคือต้องมีพื้นฐานลึกๆที่สะสมมาหลายภพหลายชาตินี้ใช่ไหมคะ
เรียนมา ต้องเรียนมา ต้องบันทึก ต้องบันทึกไว้ในใจมา
พระพุทธเจ้าแค่สะกิดหรือคำสอนแค่สะกิดแค่นั้นก็เข้าใจนะคะ
ถูกมันเข้าใจดิทำไมจะไม่เข้าใจมันมีอยู่แล้วเนี่ย